เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับกับแคมเปญเงินฝากบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 13 เดือนจากธนาคารออมสินนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.3% อัตราดอกเบี้ยดีๆอย่างนี้นะครับนานๆมาทีเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 13 เดือนนะครับจุดเด่นมี 4 ข้อด้วยกันนะครับ 1. เก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปฝากเงินครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ 3. นะครับคำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันจากยอดเงินฝาก 4. ถอนเท่าใดก็ได้นะครับ เพราะนั้นถ้าใครอยากเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปนะครับเพิ่มความคล่องตัวมีเงินอุ่นใจนะครับใช้ได้ในยามฉุกเฉินและบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีณที่จ่ายนะครับก็ลองดูนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับเมื่อฝากครบ 13 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้สามารถใช้สมุดเงิน ฝากประเภทนะครับเผือกเรียกพิเศษ 13 เดือนเล่มเดิมมาฝากเพิ่มได้นะครับถ้ามีนะ อัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละ 1.96 ต่อปีนะครับร้อยละ 1.96 ต่อปีระยะเวลาการรับฝากถึง 30 ธันวาคม 2566 นี้เท่านั้นเงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 13 เดือนนับจากตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับประเภทเผือกเรียกณวันที่ถอน ภาษีหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรก็คือหัก 15% นะครับนะเฉพาะดอกเบี้ยนะกรณีการลงรับดอกเบี้ยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นะครับเพราะนั้นสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายๆ คุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะเปิดนะบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็นิติบุคคลทุกประเภทก็สามารถเปิดได้เอกสารการใช้เปิดบัญชีนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาใช้บัตรประจำตัวประชาชนก็เพียงพอแล้วในการเปิดบัญชีนะครับบัญชีเผื่อเรียกพิเศษ 13 เดือนคือแคมเปญของธนาคารออมสินก็จะวนๆมานะครับแคมเปญ10 เดือนบ้าง 9 เดือนบ้าง 8 เดือนบ้าง 13 เดือนบ้างนะครับก็จะวนมาให้คุณได้ เรียกว่าได้ฝากกันนะครับซึ่งแต่ละเดือนจะมีแคมเปญนะครับแบบไหนก็ต้องติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินนะครับโทรติดต่อสอบถาม 1115 นะครับหรือ www.gsb.or.th นะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางผลตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ